สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับอันมีรถเข้าใหม่มาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับก็จะเป็นตัวคันนี้เลยนะฮะ TOYOTA HILUX REVO Z Edition หมูป่าแท้ๆนะฮะเป็นตัว Minor Change นะครับแต่ว่า ถ้าเกิดตัว Z Edition ที่ออกมาเป็นตัวโฉมแรกเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ยังไม่มีโป่งซุ้มล้อนะฮะมันจะมีอีกโฉมหนึ่งที่เป็น Z Edition หน้าใหม่แบบนี้แต่ว่ามีโป่งซุ้มล้อนะครับอันนี้ถ้าเกิดใครได้ดูน่าจะติดตามกันอยู่แล้วนะครับรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อเป็นกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนอยู่แล้วครับเพราะนั้นแบบนี้เนี่ยรถเป็นตัวปีใหม่วารันตีศูนย์เหลือเต็มๆ5 ปีแสนโลโคตรคุ้มนะฮะจากหน้าก็จะเป็นตัวโฉมใหม่แบบนี้เลยนะฮะไฟหน้าก็จะเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาตัดหมอกยังไม่มีตรงนี้ใส่เพิ่มเติมได้ราคาไม่กี่บาทนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวแท้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย Z Edition นะฮะถ้าเกิดมันเป็นตัวที่เป็นพวกแบบ Mid หรือว่า High เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแบบโครเมียมแต่ถ้าเกิดเป็นตัวแบบนี้คือ Entry นะฮะก็จะเป็นตัวสีดำด้าน นะฮะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นตัว 2.4 GD Super Power นะฮะก็จะเป็นตัวเครื่อง Gen 2 แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าในเรื่องของตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นรถเข้าใหม่นะฮะเพราะนั้นมีค่าเปื้อนอะไรพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับอันนี้เป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะเดี๋ยวไงก็ต้องเก็บและทำความสะอาดให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะอันนี้เอามารีวิวเรียกน้ำย่อยกันให้รับชมก่อนนะครับรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาแคปใช้งานสักคันหนึ่งและสำคัญนี้เป็นตัวเพลาลอยด้วยนะฮะเรามาดูด้านข้างกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดมันเป็นตัว 20 โฉมแรกๆเนี่ยมันยังไม่มีโป่งซุ้มล้อมันเลยมีการปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งจะเรียกว่าเป็น minor change ครั้งที่ 3 ก็ได้นะฮะเพราะว่ามันทำให้ตัวบอดี้รถเนี่ยเหมือน Z Edition ของ 18 19 นะฮะก็กลายว่าเป็นตัวโป่งซุ้มล้อใส่พวก 10.5 ใส่ 11 อะไรพวกนี้ไม่ล้นนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยล้อหน้าเดี๋ยวอันใส่เป็นตัวล้อแม็กให้นะฮะอันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะว่ามันมาเป็นเดิมๆมันแบบนี้อยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องไปกังวลอย่าไปคิดมากนะฮะ ส่วนสำหรับตัวไฟเลี้ยวนี่ก็อยู่ตรงแก้มข้างนะครับกันทรงกันสาดอะไรพวกนี้มีมาให้ครบเลยนะฮะมันก็ถือว่าเป็นแคปอีกคันหนึ่งครับถ้าเกิดพี่ต้องการเป็นตัวแท้อันก็ขอแนะนำเป็นตัวเข้าใหม่แบบนี้เพราะมันเป็นตัวแซดแท้เลยนะครับแล้วก็ตัวคอกนะฮะก็จะเป็นแบบแซมเลตนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวอันเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดนะครับแต่ว่าในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยนี่ถือว่าโอเคเลยนะฮะแล้วก็ตัวเพลานะครับยาง XCD อันนี้เดี๋ยวอันเปลี่ยนให้นะฮะไม่ต้องเป็นห่วงอย่าไปซีเรียสนะครับเพราะว่าในเรื่องตัวดอกยางเนี่ยคือมันไม่มีแล้วแหละนะครับโล้นไปแล้วเกือบโล้นเลยมันไม่ใช่เป็นพวกแบบยางแดร็กอะไรพวกนี้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนให้ใหม่สำหรับตัวเพลาเนี่ยจะเป็น TCPY นะครับแล้วก็กระทะก็จะเป็นตัวขอบ 15 นะฮะ22575 นะครับ โอ้14นะฮะพี่ๆครับ14นะครับอันดูผิดนะฮะ22575 R14 นะครับแล้วก็ในเรื่องตัวลงตัวรถด้านคงด้านข้างพวกนี้มีการเก็บทรงเก็บสีให้หมดนะครับนะฮะไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ไฟเบรกรุ่น3นี้ก็จะเป็นแบบ LED รั้วซิ่งเมืองการเดี๋ยวตรงนี้อ่านลอกออกหมดเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ลอกออกเนี่ยมันจะขัดสีด้านท้ายไม่ได้นะฮะแล้วก็ส่วนของตัวช่วงล่างเดี๋ยวอ่านให้ insert แบบคร่าวๆดูก่อนแต่ว่าเป็นตัวเพลาลอย TCPY คราวนี้เนี่ยใครที่กำลังมองหาเป็นตัวเพลาแบนก็แบบนี้เลย cab เพราะว่าตอนนี้เนี่ย cab เราก็จะมีค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็มีคันนี้เข้ามาเติมสต็อกอีกคันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปอาจมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับคันนี้คอยรองรับไว้ด้วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนตัวด้านในนะฮะก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยมีให้ครบทุกจุดนะครับคราวนี้เนี่ยอีกอย่างที่บ่งบอกว่าเป็นตัวแท้นะฮะก็คือในเรื่องตัวเครื่องเล่นนะฮะก็จะเป็นจอ DVD แบบทัชสกรีนนะครับ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธนะฮะทุกอย่างมีให้ครบเลยอันนี้ถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะสำหรับตัวเกียร์เนี่ยถ้าเกิดเป็น 2.4 นะครับ Entry แบบนี้หรือว่าเป็นตัวโฉมใหม่แบบนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดทั้งหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัว 2.8 เนี่ยจะเป็นแบบ 5 สปีดนะครับตัวกุญแจนะฮะเป็นรีโมทเนี่ย2ดอกสำรองธรรมดาอีก1ดอกกุญแจสำรองครบหมดนะครับแล้วก็กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้ามีตัว central lock นะฮะมองข้างตรงนี้ก็เป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สับตัวเบาะนะฮะอันนี้จะเป็นทรงเดิมนะครับเบาะผ้าสีดำเดินด้ายขาวนะฮะแต่ที่มันขาดไปนะครับเท่าที่อ่านดูมาเนี่ยก็คือจะเป็นตัวปุ่ม Eco Mode กับ Power Mode ที่มันไม่มีมาให้นะครับที่เหลือเนี่ยเพิ่มเติมทุกอย่างเนี่ยรายละเอียดค่อนข้างที่จะชัดเจนกับตัวรุ่นก่อนหน้านี้นะครับส่วนสำหรับสุดท้ายเลขไมล์นะฮะสำหรับคันนี้เนี่ยไมล์จะอยู่ที่ 26,811 กิโล รีบเลยฮะถ้าเกิดใครที่กำลังมองหารถไมล์น้อยอยู่ แล้วก็ต้องการเป็นตัวแคปแบบนี้ใช้งานอันแนะนำคันนี้เลยสีขาวด้วยสวยมากนะครับเพราะนั้นเนี่ยเป็นการอัปเดตรถเข้าใหม่อีกรุ่นหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราไปสุกกันหน้ารถแล้วเดี๋ยวเราบอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปครับ เรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะฮะในส่วนตัวรถเข้าใหม่ในช่วงเดือน 11 นี้นะครับก็ต้องขอแนะนำเลยว่าใครที่กำลังมองหา ตัวแคปเพลาลอยและเป็นตัวแท้ด้วย อันก็จะมีคันนี้มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมเป็นอีกหนึ่งคัน แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ เดี๋ยวรอให้รถเสร็จอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเอามารีวิวแบบเต็มๆอีกครั้งหนึ่งส่วนใหญ่นะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยอันก็จะเอาตัวรถพวกนี้ไปขึ้นฮอยนะครับ เพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะได้เห็นรายละเอียดกันแบบครบถ้วนแล้วก็ชัดเจนด้วย ยังไงเดี๋ยวอดใจรอสักนิดนึงนะฮะ จริง ๆ คันนี้มาอีกลำหนึ่งแล้วก็เหลืออีกหลายๆลำที่ยังไม่เสร็จนะตอนนี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอแบบตูมแน่นอนนะครับ แล้วก็สุดท้ายสำหรับตัว Z แท้คันนี้จะตั้งราคาขายอยู่ที่ 619,000 บาท อันย้ำนะครับ 619,000 บาท ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตก็แล้วแต่ครับ ตรงนี้สามารถเป็นเจ้าของตัวแคปเพลาลอยคันนี้ได้หมดทุกคนอยู่แล้ว แต่สำหรับภายในเดือนพฤศจิกาครับ ถ้าเกิดใครมาออกรถภายในเดือนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าออก 64 ผ่อน 65 หรือว่าตัว Z Edition คันนี้ก็ขับฟรี 90 วันเช่นเดียวกัน ตรงนี้ถือว่าสุดคุ้มกันไปเลยนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ ที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับสำหรับคลิปนี้อ่านก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับพี่ๆได้ดูกันอีกนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ